อมตะนิยายชุดร้อยป่า บทประพันธ์ของอรชร พันธ์บางกอก บทที่ 296 เข้ากรุงเพื่อตามล่า 4 โมงเย็นวันรุ่งขึ้นมาโนดมาแวะหาเสือที่สำนักงาน ว่าไงเว้ยท่านป่าไม้จังหวัด เขาโผล่หน้าเข้ามาในห้องทำงานพร้อมกับกระเซ้าเย้าแย่เสร็จงานหรือยังล่ะ เสร็จพอดีเสือตอบง่ายๆสั้นๆจะไปกันแล้วเหรอเออออกแต่ป่านนี้ถึงโน่นก็พบพอดี อีกไม่ถึง5 นาทีต่อมาการเดินทางเข้ากรุงเทพของมาโนดและเสือก็เริ่มต้น มาโนดใช้รถส่วนตัวของเขาเองแต่เขาไม่ได้ขับเองให้จ่าในสิบคนหนึ่งร่างค่อนข้างท้วม อายุ30กว่าๆเป็นคนขับจ่าคนนี้ชื่อจริงๆก็จ่านามสกุลค่อนข้างชวนขันคือเจ้าจำปี จ่ามีความเป็นจ่าจริงๆในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านบู๊ด้านผู้หญิงและก็รวมทั้งด้านขับรถด้วย พอออกนอกตัวเมืองจ่าก็เหยียบเกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทันที ถนนเบื้องหน้าวิ่งเข้าหามาและก็ลอดใต้ท้องรถไปอย่างรวดเร็ว รถประจำทางและรถบรรทุก10 ล้อหรือแซงได้อย่างสบายมาก ฝุ่นภายนอกไม่ได้แผ่วผ่านเข้ามาในรถเลย เพราะกระจกปิดหมดและก็ปรับอากาศไว้เย็นฉ่ำ จ่าของลือออกจะขับไวไปหน่อยนะเสือออกความเห็นเบาๆเอ็งอย่าห่วงลงให้จ่าขับแล้วก็เอ็งนอนตาหลับได้จ่าขับรถมาตั้งแต่อายุ15ตอนนั้นยังไม่มีใครขับขี่ซะด้วยซ้ำ ขับรถมาแล้วสารพัดชนิดจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ยังไม่มีประวัติว่าจ่าเคยชนใครหรือว่าใครชนเลยเหรอเยี่ยมสิเสือค่อยโล่งใจแล้วก็เปลี่ยนเรื่อง หรือนี่สบายไปชาติหนึ่งเนอะใครว่าล่ะบางทีปวดกระบาลจะตายห่า มาโนดแย้งเต็มปากเต็มคำไม่มียั้ง เรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวทั้งสองอย่างแล้ว เป็นธรรมดาของชีวิตมันก็ต้องเจอมั่งไม่มีใครหนีพ้นหรอกก็นั่นนะสิข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เพียงแต่บอกให้เองรู้ไว้ไม่ใช่ว่าข้าจะสบายไปเสียตลอดอย่างที่เองนึกหรอกเองมันยังจน เองก็คอยนึกเสียว่าคนรวยน่ะสบายเสียเรื่อยความจริงคนจนหรือคนรวยมันก็มีโอกาสมีความสุขความสบายเท่ากันจริงไหมจ่า ประโยคท้ายมาโนดโยนไปถามจ่าผู้ทำหน้าที่โชเฟอร์ อย่างว่าแหละครับ จ่าตอบอย่างว่าอะไรของลือวะ ก็อย่างว่าอย่างที่เจ้านายว่านะสิครับเรื่องของเรื่องมันอยู่ที่ใจถ้าใจวางเฉยเสียได้ก็เป็นสุข เหมือนอย่างที่ลือวางเฉยกับปัญหาครอบครัวน่ะเหรอ จ่าหัวเราะแห่ๆครับ มาโนดหันมาบอกเสือหรือรู้มาจ่ามีเมียตั้ง5 คนลูกอีก10 กว่าถ้าเป็นคนอื่นคงร้องกลุ้มว่าทุกวันแต่นี่เปล่าเลยลูกเมียจะเป็นยังไงจ่าไม่เห็นจะทุกข์ร้อน โธ่เจ้านายแล้วก็ชอบยกผมเป็นตัวอย่างซะเรื่อย จ่าผู้มีนามเต็มยศว่าจ่าในสิบตำรวจจ่าเจ้าจำปีโอดครวญความจริงผมก็รักลูกรักเมียทุกคนละครับแต่ผมถือหลักว่าทุกคนควรจะช่วยตัวเองให้ได้เพื่อความอยู่รอดและก็สบายใจเมียผมทุกคนผมแนะผมชี้ทางให้รู้จักค้าขายทั้งนั้นลูกๆก็ช่วยแม่ไปเท่าที่จะช่วยได้จะว่าไปแล้วผมก็เอาอย่างคนจีนนะครับผมคิดว่าแบบนี้ถึงผมจะบังเอิญเป็นอะไรไปลูกเมียก็ไม่เดือดร้อน ไม่เลว มาโนดชมหรือว่ายังไงวะเสือ เป็นความคิดที่ดีทีเดียวเสือพูดอย่างจริงใจทำให้จ่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่กล่าวคำขอบคุณอย่างภูมิใจนิดๆนอบน้อมหน่อยๆส่วนมือเท้าและในตายังคงทำหน้าที่โชเฟอร์ที่ดีต่อไป ทำเวลาได้เกือบตลอดมาช้าเอาเมื่อผ่านย่านวงเวียนใหญ่เข้ามาแล้วแต่ก็ไม่ช้านักพอข้ามสะพานพุทธมาโนดก็บอกว่า เขาแวะลงบ้านก่อนนะส่วนเองจะให้จ่าไปส่งให้ ไม่ต้องหรอกอัวไปเองได้เสือบอกอย่างเกรงใจ ทำเกรงใจอีกแล้วเองลองถามจ่าสิว่าจ่ามีบ้านอยู่ในกรุงเทพที่ไหน ผมอยู่ที่ซอยรางน้ำครับจ่าตอบเห็นมาจะถึงบ้านเองล้อมล่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอจ่าส่งข้าลงจ่าก็จะไปส่งเองและจากนั้น สองทุ่มครึ่ง เจอกันอีกทีที่ร้านเมรัยย่านเพชรบุรีตัดใหม่คราวนี้ให้เองไปเองอัวไม่รู้จักแท็กซี่มันพาเองไปถูกหรอกนะร้านนี้กำลังดังใครๆก็รู้จัก หรือน่าจะกินข้าวบ้านมากกว่าไม่ต้องมาสอนนี่เรามาธุระมาทำงานนะเว้ยฉะนั้นต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เอางั้นก็โอเค หลังจากส่งมาโนดลงแล้วจ่าก็พาเสือมาส่งยังปากซอยเข้าวัดตะพาน ตรงนี้ละจ่าถึงแล้วขอบใจมากนะเอานี่นิดๆหน่อยๆพอแก้เหนื่อย เสือบอกและก็ส่งครุฑแดงให้1 ใบไม่ละครับเดี๋ยวเจ้านายด่าผมตาย ก็เรื่องอะไรจะต้องไปบอกเจ้านายของจ่าด้วยล่ะอย่าเกรงใจเลยนะเรามันกันเองยังจะต้องเจออาศัยไหว้วานกันไปอีกนาน คราวนี้จ่าจึงได้ยอมรับ ขอบคุณครับ เสือเดินหิ้วกระเป๋าใบย่อมเดินละเรื่อยเข้ามาในซอยและมาถึงบ้านในอีกครู่ใหญ่ต่อมาที่บ้านหรือกระท่อมน้อยของเขาเปิดไฟสว่าง ก้อนกำลังนั่งดูโทรทัศน์เพลินอยู่คนเดียว ไงก้อนเสือทักก้อนหันกวับพอเห็นหน้าก็ยิ้มร่าดีอกดีใจลุกมาหาทันทีมายังไงนี่ อาศัยรถมาโนดมาโชคดีไปเจอมาโนดไปผู้กำกับอยู่ที่โน่นค่อยสบายหน่อยกินข้าวแล้วหรือยัง ยัง เดี๋ยวมาโนดนัดไปกินด้วยกันอีกหรือล่ะว่าเรียบร้อยแล้ว การงานทางนี้เป็นไงมั่งก็เรื่อยๆ เจอกับน้ำเชื่อมบ่อยไหมโดยปกติก็อาทิตย์ละครั้ง เขาบังคับไกลๆให้ไปหาแล้วก็กินข้าวด้วยกันที่บ้านแต่บางอาทิตย์ที่เขาไม่อยู่ก็เว้นไป คงสบายดีสินะ อัวหมายถึงน้ำเชื่อมนะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ไอ้กันเต็มเมืองเงินไหลเข้าไม่รู้เรื่องดีนับว่าเป็นบุญของเขาเสือว่าหรือล่ะสุขภาพเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้แข็งแรงดี มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าไม่มีอะไรนอกจากรู้สึกว่ามันชักจะสบายมากไปนะ สบายไปก็ไม่ชอบเหรอ จะว่าไม่ชอบก็ไม่เชิงใครๆก็อยากสบายด้วยกันทั้งนั้นแต่อยู่ที่เนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้ลือก็เห็นมันกลายเป็นสลัมไปแล้วและเห็นคนยากคนจนตามตายอยู่ทุกวี่ทุกวันแล้วมันก็ไม่สบายใจจริงๆสมัยเรายังเป็นเด็กอาศัยข้าวก้นบาตรพระกินตอนนั้นรู้สึกว่าลำบากจริงๆเด็กๆเดี๋ยวนี้ไอ้ที่ลำบากกว่าเราสมัยนั้นมันมีมากเหลือเกินว่ะ เห็นจะจริงและก็แปลกไหมล่ะบ้านเมืองยิ่งเจริญผู้คนที่ยากจนก็ยิ่งมีมากขึ้นทุกทีทุกทีทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แล้วจะแก้ยังไงได้หรือตอบได้มะ เสือส่ายหน้า มันเป็นปัญหาใหญ่เกินกว่าคนเล็กๆอย่างเราจะคิดแก้ไขได้ต้องเป็นผู้ใหญ่ว่าหมายถึงผู้ปกครองระดับสูงหรือรัฐบาลนะ พวกนั้นน่ะเขาเห็นจะยอมลงมาเดินดินดูชีวิตคนยากคนจนอย่างเราเลยไม่ต้องดูอื่นไกลน้ำเชื่อมเองเดี๋ยวนี้ยังลืมชีวิตเก่าๆซะหมดแล้วไม่เคยพูดถึงไม่เคยย่างเหยียบมาดูเลย นี่แหละชีวิตละก้อนเมื่อมีชีวิตก็ย่อมมีทุกข์จะทุกข์มากทุกข์น้อยก็อยู่ที่กรรมและก็ที่ใจของแต่ละคนหรือบวชเป็นพระมานานก็ย่อมจะเข้าใจดี เข้าใจนะเข้าใจแต่มันก็ยังปลงไม่ตกได้เห็นแล้วมันอดสมเพชไม่ได้เลยไม่ค่อยสบายทั้งที่สบายดีอยู่อย่างนี้แหละเอ้าอัวก็พูดมากหรือจะไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวอะไรก็ไปเถอะเดี๋ยวจะได้ออกไปกินข้าวอีกจะไปกินกันที่ไหนล่ะเนี่ย แถวเพชรบุรีตัดใหม่ชื่อว่าร้านเมรัย เพชรบุรีตัดใหม่ ถนนสายนี้เป็นถนนสายแห่งความบันเทิงโดยแท้ ทั้งดูเหมือนจะตัดขึ้นมาเพื่อสร้างร้านอาหารภัตตาคารบาร์คลับสถานอาบอบนวดสำหรับต้อนรับทหารอเมริกันโดยเฉพาะ แต่จริงๆแล้วคนไทยก็ไปกินไปเที่ยวกันมากเหมือนกัน ผู้หญิงบนถนนนี้มีทั้งชั้นดีราคาแพงชั้นกลางราคาพอสมควรลงไปถึงชั้นค่อนข้างต่ำราคาก็ค่อนข้างถูก ผู้หญิงดีๆซึ่งหมายถึงผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดามักจะไม่มาเดินบนถนนสายนี้ในเวลาค่ำคืนเพราะอาจจะถูกเข้าใจผิดถูกเกาะแกะลวนลามได้ เมรัยเป็นแหล่งสำราญแห่งหนึ่งบนถนนนี้ เมรัยมีทั้งภัตตาคารไนท์คลับและสถานอาบอบนวดอยู่รวมกันในเนื้อที่กว้างขวางหลายไร่ แต่ก็แบ่งแยกจากกันเป็นสัดส่วนไม่ทำให้ผู้ที่พาครอบครัวไปกินอาหารรู้สึกตะขิดตะขวงใจ เดี๋ยวนี้ชีวิตคนกรุงค่อยๆเปลี่ยนไป ผู้ที่มีฐานะดีมักจะพาครอบครัวออกไปกินอาหารนอกบ้านบ่อยขึ้นแน่ละผู้ที่มีฐานะดีที่ว่านี้ส่วนมากมักจะเป็นพ่อค้าและคนไทยที่มีเชื้อสายจีน ถัดมาก็เป็นคนไทยที่ทำงานตามบริษัทห้างร้านที่มีรายได้ดีแล้วก็ข้าราชการซึ่งควรจะอยู่ในชั้นเขื่องสักหน่อยหรือไม่ก็มีทางหารายได้พิเศษนอกเหนือไปจากเงินเดือนประจำจึงจะพอมีทางที่จะหาซื้อความอร่อยอร่อยราคาแพงให้แก่ชีวิตตามสถานที่อย่างนี้ได้ เสือจับแท็กซี่จากปากซอยวัดตะพานมาถึงร้านเมรัยถนนเพชรบุรีตัดใหม่ตรงเวลานัดหมายพอดีและมาโนดมารออยู่ก่อนแล้ว ข้ารู้ว่าเองมันคนตรงต่อเวลาข้าก็เลยต้องเอาชนะด้วยการมาดักหน้าซะก่อน มาโนดพูดหัวเราะหัวเราะแล้วเดินนำเข้าไปยังมุมหนึ่งในภัตตาคารนั้น อาหารข้าสั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาเอ็งอยากจะคุยกับอีหนูไหมล่ะจะเรียกมาให้เสือส่ายหน้า อิ่มวะ ยังไม่ทันกินเลยอิ่มแล้วเหรอ รสนิยมแบบของลืออัวรู้สึกว่ามันออกจะวิไลหรือพูดตรงๆว่าฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อเกินไป ก็อาจจะใช่แต่ทำไงได้ล่ะก็ข้ามันมีเงินนี่ว่า มีเงินแล้วก็ไม่รู้จักใช้เงินมันก็นอนนิ่งอยู่กับที่ไม่มีโอกาสเดินสะพัดไม่มีโอกาสไปถึงมือคนอื่นถ่ายเทกันไปอย่างข้าแนะนำให้เองเรียกอีหนูมาเองก็ไม่เอาอีหนูก็ไม่มีโอกาสได้เงินจากเองอีหนูที่เนี่ยมีเป็นร้อยๆคน คนงานที่นี่ก็อีกหลายร้อยคนพวกนี้จะพูดไปก็เรียกเป็นคนหาเช้ากินค่ำหรือว่ายากจนและคนพวกนี้จะอยู่ได้ก็เพราะคนที่มากินที่เองเห็นว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่เข้าท่านี้แหละเว้ย พูดกันได้แค่นั้นทั้งสุราและอาหารก็ถูกนำมาเสิร์ฟ คำพูดของมาโนดทำให้เสือรู้สึกว่ากินอาหารดีราคาแพงอย่างนั้นได้คล่องคอขึ้น ออกจากนี่แล้วจะไปไหนล่ะเสือถามเดินไปข้างๆนี่แหละเข้าโรงนวด มาโนดตอบหน้าตาเฉยเฮ้ยพูดเป็นเล่นคนเรามันก็ต้องมีทั้งจริงทั้งเล่นขณะนี้ข้ากำลังทำอย่างนั้นเองเชื่อข้าสิแล้วก็ถอยตามข้าให้ดีข้ามีประสบการณ์มากกว่าเองก่อนมาเนี่ยข้าติดต่อไว้เสร็จหมดแล้วได้ข่าวคืบหน้ายังไงพักพวกข้าจะโทรมาถึงข้าที่นี่ทันที คราวนี้เสือยอมรับแต่โดยดี นี่ลือเอาจ่ามาด้วยหรือเปล่าเปล่าวันนี้ใช้มันแค่นั้นก็พอแล้วให้มันไปสนุกกับลูกกับเมียที่ที่ของมันบ้างนานๆพบกันทีป่านนี้ลูกเมียมันคงดีใจที่มาซื้อของไปฝาก หรือรู้ได้ยังไงรู้สิวะก็ข้าให้เงินมันไป300หยกๆนี่ว่าทีแรกมันจะไม่เอาข้าบอกไม่ได้ต้องเอาไปซื้อของฝากลูกฝากเมียไม่เอาโดนเตะเท่านั้นแหละมันแบมือรับหน้าบานไปเลย เสือยิ้มเขานึกถึงตอนที่จ่ารับเงิน100 บาทจากเขาวันนี้จ่าได้เงินฟรีๆถึง400 บาทเงินจำนวนนี้ย่อมมีความหมายสำหรับจ่าและก็ครอบครัวของจ่าเป็นแน่ อิ่มอาหารแล้วมาโนดก็พาเสือมายังโรงอาบอบนวด ผลักบานประตูเข้าไปไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศพุ่งเข้ามาปะทะ พื้นที่เหยียบเป็นพรมนุ่มหนาทว่าสกปรกโดยรองเท้าที่ย่ำเหยียบจากที่ต่างๆมาสักเท่าไรไม่มีใครนึกส่วนมากไปสนใจที่ผู้หญิงนวดที่อยู่ในห้องกระจกหรือที่ออกมานั่งคุยกับแขกบนเก้าอี้นวมที่ตั้งเรียงยาวอยู่ชิดผนังห้อง ผู้จัดการร่างล่ำสันผิวขาวเข้ามายกมือไหว้มาโนดอย่างพี่นอกพี่เทา แหมท่านหายไปสนาน ผมคิดถึงจริงๆเหรอขอบใจหมู่นี้ไม่ค่อยว่าง วันนี้เบอร์30ที่ท่านชอบไม่มาทำงานท่านจะเอาเบอร์อื่นไหมครับผมจะเลือกให้เอาที่ดีจริงๆแล้วก็นวดจริงๆไม่ใช่ขยำทีสองทีแล้วก็เอาแต่คุยเอาแต่นอน ขอเลือกเองดีกว่าไม่เข้าท่าก็ไม่เสียใจได้ครับเชิญท่านตามสบายครับ มาโนดหันมาทางเสือ เรามาเลือกกันคนละคนกะให้เขานวดคนละ2 ชั่วโมง หรืออยากนวดก็นวดเถอะเสือบอกว่าจะนั่งรอข้างนอกนี่แหละเอาอีกแล้วอย่างงอแงนะว่าไงว่าตามกันหน่อยสิโว้ยข้าจะไปนอนนวดมีความสุขอยู่ได้ยังไงในเมื่อรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเอ็งนั่งเหงารออยู่หน้าอย่าทำเป็นไม่เคยไปหน่อยเลยวะ เคยแต่ไม่มีเตียวไม่แต่บอกมาเอ็งจะเอาหมอนวดชนิดไหนพูดไทยจีนหรือว่าฝรั่งหืมหมอนวดที่เนี่ยมีจีนและฝรั่งด้วยเหรอเสือชักสงสัย บางคนบอกว่ามาจากฮ่องกงเชียวนะพูดภาษากวางตุ้งปลอแต่ข้าสงสัยจะว่าเป็นกวางตุ้งในนี้มากกว่าส่วนพูดฝรั่งนะไม่ใช่ฝรั่งแท้หรอกเป็นฝรั่งประเภทลูกครึ่งแต่พูดฝรั่งเป็นไฟแลบเลย นั่นนะเหมาะสำหรับต้อนรับฝรั่งไม่ฝรั่งมาชอบคนไทยยิ่งตัวเล็กแล้วก็ดำๆยิ่งชอบคนไทยสิชอบฝรั่ง อย่างว่าแล้ววะมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนรสชาติชั่วครั้งชั่วคราวว่าไงไม่ว่าจะให้นวดให้ก็เอาชนิดพูดไทยดีกว่าเบอร์ไหนรูปร่างหน้าตายังไงก็ได้โอเคงั้นข้าเลือกให้เอง มาโนดเล็งอยู่สักครู่ก็ร้อง ได้การเองเอาเบอร์21ข้าเอาเบอร์25อีกครู่ใหญ่เสือก็เดินตามหมอนวดหน้าตาและรูปร่างสะคลานตาพอใช้คนหนึ่งขึ้นบันไดซึ่งปูพรมหนาขึ้นไปข้างบนโดยมีมาโนดกับหมอนวดอีกคนหนึ่งเดินนำหน้า บนชั้นสองค่อนข้างเงียบ ตรงข้างหน้าเป็นห้องน้ำมีรูปภาพสีน้ำมันขนาดใหญ่เป็นรูปผู้หญิงเปลือยทั้งร่างยืนอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเป็นทางเดินยาวปูด้วยพรมสีแดงหนาสองฝากทางเป็นห้องสำหรับนวดมีดวงไฟสีแดงติดอยู่ตามหน้าห้องที่มีคนนวดอยู่ส่วนห้องที่ไม่มีคนก็ไม่เปิดไฟแดง หมอนวดหมายเลขที่21ไปรับถาดใส่ห่อกระดาษผ้าขนหนูขนาดใหญ่แล้วพาเสือเข้าไปในห้องติดติดกับห้องที่มาโนดเข้าไป ข้างในห้องปูพรมหนานุ่มเช่นเดียวกันตลอดมีเตียงสูงๆแคบๆปูผ้าสีขาวตึงมีเก้าอี้นวมหนาอ่างอาบน้ำพร้อมทั้งโทรศัพท์และที่วางของ จะอาบน้ำก่อนไหมคะหล่อนถามไม่ละจะนอนเล่นๆเท่านั้นแหละเสือบอกเธอจะทำอะไรก็ได้หรือจะสั่งอะไรมากินก็ตามใจ หญิงสาวมองเขาอย่างแปลกใจเพราะไม่เคยเจอกับแขกแบบนี้ คุณไม่พอใจฉันหรือเปล่าคะเปล่ายังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยเพิ่งจะมาเจอกันครั้งแรกเดี๋ยวนี้จะไม่พอใจได้ยังไงงั้นทำไมคุณเฉยๆกับฉันล่ะคะเฉยๆค่ะท่าทีและคำพูดของคุณเมื่อกี้คล้ายกับว่าคุณไม่ต้องการให้ฉันรับใช้คุณไม่ใช่อย่างนั้นฉันมาที่นี่เพียงต้องการนอนเล่นพักผ่อนสักพักและที่ฉันไม่อยากรบกวนเธอก็เพราะอยากให้เธอพักสบายๆอย่างฉันบ้างฉันคิดเอานะเธอทำงานหนักหรือว่าค่อนข้างหนักมาอยู่แล้วจริงมะค่ะฉันไม่ค่อยมีชั่วโมงว่างหรอกก็นั่นน่ะสิฉันจึงอยากให้เธอพักโดยที่เธอก็มีรายได้ไปด้วย คุณทำอย่างนั้นเพื่ออะไรคะเพื่อความสบายใจของฉันเองฉันเป็นคนที่ทำงานหนักเหมือนกับเธอหนักทั้งร่างกายและบางทีก็หนักทั้งจิตใจด้วยดังนั้นฉันจึงเห็นใจคนที่ทำงานหนักด้วยกันถ้ามีทางจะช่วยได้ไม่สักนิดนึงก็อยากจะทำทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะค่ะแต่ฉันกลับรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ทำไม ฉันเป็นคนขายแรงงานขายฝีมือนะคะไม่ได้ขายรูปร่างหรือว่าขายตัวฉันมีความพอใจและก็ภูมิใจในแรงงานและก็ฝีมือของฉันแต่คุณกลับจะให้ฉันมานั่งเฉยๆและคุณก็ให้เงินฉันมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไร เสือรู้สึกทึ่งในคำพูดของหล่อนผู้หญิงคนนี้มีความคิดและความคิดของหล่อนก็เข้าท่าทีเดียว งั้นทำยังไงเธอจึงจะสบายใจล่ะ อย่างน้อยก็ให้ฉันนวดสิคะได้ตกลงเขาเปลี่ยนกางเกงนุ่งผ้าขนหนูแทนแล้วขึ้นไปนอนบนเตียงเพื่อให้หล่อนนวด เหนือเตียงขึ้นไปบนขอบของเพดานมีช่องระบายอากาศที่ปล่อยให้อากาศที่ถูกปรับจนเย็นเฉียบไหลผ่านเข้ามาถ้าใครไม่ต้องการให้หนาวจนเกินไปจะปิดบานเกล็ดตรงช่องปรับอากาศนั้นได้ หมอนวดสาวปิดไฟแต่ถึงกระนั้นในห้องนั้นก็ยังมีแสงสว่างสลัวสลัวพอเห็นหน้ากันได้ แสงนี้สอดเข้ามาจากภายนอกม่านเข้ามาทางกระจกตรงขอบเพดาน หล่อนเริ่มต้นด้วยการบีบที่ปลายเท้าของเขาต่อมาก็ผิวเท้าและข้อเท้าของเขา ฝีมือของหล่อนเบานุ่มนวลแต่ก็มีความหนักหน่วงอยู่ในตัว ชั่วประเดี๋ยวเดียวเขาก็รู้สึกว่าที่หล่อนพูดเมื่อกี้นั้นมันจริง หล่อนเป็นหมอนวดที่มีฝีมืออย่างแท้จริง หล่อนชื่ออะไรหนอ เขานึกอยากจะถามแล้วก็ล้มความตั้งใจเสียถามไปก็แค่นั้นรู้ไปแล้วพอออกไปแล้วก็ลืม แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะมานวดกับหล่อนอีกหล่อนเป็นผู้หญิงที่มีความหมายกับตัวของหล่อนเองและอาจจะกับครอบครัวของหล่อน ทว่าไม่ได้มีความหมายใดๆเลยสำหรับเขา สิ่งที่เขาควรจะคิดถึงขณะนี้ก็คือไอ้เก เวลานี้มันหลบซ่อนอยู่ในกรุงเทพนี่จริงตามที่มาโนดได้ข่าวมาหรือไม่ มันหลบซ่อนอยู่ที่ไหนและเมื่อไรเขาจะได้พบ เขาอยากจะจับมันอย่างจับเป็นเพื่อที่จะได้ซักไซ้ไล่เรียงมันให้รู้ว่าใครเป็นคนจ้างมันมาฆ่าประยูร แล้วจะได้ติดตามสาวเรื่องและเอาเรื่องให้ถึงตัวการต้นตอที่แท้จริงกันต่อไป